โอ้ โอ้นิ่งลูกโอ้ ไม่ต้องร้องเลย
ตาร้องทำไมเนี่ย
ไอ้หนู ฝันหน้าไปไหนวะ ตาลูกไอ้ตาลูก โหดร้ายตลอดเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้ร้องโฮมมาทำไม
เมื่อกี้หนูไปเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
เหรอ
ตัวใหญ่มากอะ
ตัวใหญ่มากเลย
หนูไปถามมันมันก็ไม่ตอบ
ไม่พูดด้วย
หนูก็บอกมันว่าหนูว่าเป็นหลานตาตาหนูเก่งมาก
เฮ้ย แล้วมันว่ายังไงวะ
มันด่าตามาด้วยนะ
มันด่าตาเหรอ มึงพูดมาสิมันด่าตาว่าอะไร
หนูไม่กล้าพูดนะ
หืม เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วมึงต้องบอก มันด่าตาว่าอะไร
มันด่าว่าไอ้เชี่ยตา เออไม่น่าพูดเลยอ่ะ เออ
ไม่น่าเชื่อว่าคนดูจะชอบตาโดนด่าขนาดนี้ มันด่าเน้นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะ
กูต้องรู้ให้ได้ ว่ามันเป็นตัวอะไรมันกล้ามาด่ากูอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวตาจะเข้ายานก่อน ตาจะเข้ายานและทีนี้จะรู้เลยว่ามันไม่ใคร สมัสมัตวะสวะ เทวะสวะเทวะวิเทวะ เตระวะ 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 ไอ้เตียวหลัวเว้ย
ตาตาอยู่ไหมตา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  ยานไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็คงยานเหมือนปนัดดา อะไรของมึงเนี่ย กูก็เคิร์มมั่งอะดิรู้แล้วไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดา ตัวเป็นม้า หางน่ะเป็นนาค หัวเป็นมังกร เขาเรียกมันว่าไอ้ม้านิลมังกร ถ้าเอ็งจับมันมือเปล่านะไม่สามารถจะจับมันได้หรอกแต่ถ้าเอ็งอยากจะได้ตัวมันเอาอย่างนี้ เอาไม้เท้า ยามในที่มันเผลอ เอ็งเอาไม้เท้าเนี่ยชี้ไปที่ตัวมัน หลังจากที่มันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วหลังจากนั้น ก็ให้เอาวงหวายสายสิญจน์เนี่ยคล้องมันเท่านั้นแหละ เอ็งก็จับมันได้แล้ว <laughs>
จริงเหรอจ๊ะตาไม่โม้แน่นะ
ไม่โม้อยู่แล้ว ขอแค่เอ็งจำไว้อย่างเดียวแหละ